ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100%หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม วิสาเกมมิ่งบริการจำหน่ายบัตร PSN มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีขอรับครับกับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online 4 กับกิจกรรมใหม่นะครับผม New Generation Heroes นะครับผมนะ <coughs> ก็เป็นกิจกรรมที่เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผม New Generation Heroes นะครับผมก็เป็นการ์ดนักเตะ Next Gen นะแล้วก็การ์ด Hero นะครับผมนะก็มี2คลาสนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมเป็นแบบตัดตัวเลือกใช่ไหมรอบนี้เป็นแบบตัดตัวเลือกอันไหนที่เราไม่เอาเราก็คัดกดออกกดออกแล้วก็สุ่มแล้วก็น่าจะได้ ตั๋วมาแลกอะไรทำนองนี้แหละครับแล้วก็มีของรางวัลผู้จัดการนะรอบนี้มี ฮีโร่ BTB BOE ทำไมมันต้องมี BOE ด้วยวะผมไม่ชอบ BOE 21 เลยอะ <laughs> จะเปิดได้แต่ตัวกาก มี BOE ด้วยครับอันนี้บวก6ถึงบวก8ไอคอน110บวก6ถึงบวก8การันตีบวก8 21 NG NGO O บวก15โอเคมาก็ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ลุยก่อนเลย 6,000 แล้วกันจะได้ปะอันนี้ไปก่อนครับจะได้ลุ้นบวก8 2อันเลยเนาะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยโลดมาโถมาเถมาถังเลยครับ ไป เฮ้พื้ เฮ้พื้เฮ้พื้ มา600เหรียญ 6,000 บาทอิ่มอิ่มครับผมมี box 1กับ box 2นะก็แน่นอนครับ box 1นี่ไม่เคยเล่นเลยครับไม่เคยเล่นเลยไอเหรียญเดียวครับเราลุย2เหรียญอย่างเดียวครับผมนะเดี๋ยวกดทีเดียวนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องเลือกของรางวัลก่อนโอเค คัดออกใช่ไหมเซต A มีไอคอน108 104บวก5ผมก็ต้องเอาอันนี้ออกอยู่แล้วล่ะมันห่วยสุดอ่ะอันนี้98เนี่ยโอ้โห ไม่ต้องสืบเลยครับ <laughs> โอเคมาลุยเลยครับทีเดียว 2,000 จัดไปเอาไม่ถามหน่อยเหรอว่าจะเปิดไหมหรือว่ายืนยันไหมไม่ถามเลยเหรอพี่ผมไปเลยเหรอ <laughs> เอาเหรอกดปุ๊บมันไปเลยเหรอโอเคโอเค โอเคโอเคเราได้108มาจากอันนี้แล้วก็บวก5แล้วก็8บวก8ได้มาแล้วขาดอยู่อันนึงเหรอ ขาดอยู่อีกอันนึงมันจะไม่สะสมมาดิใช่ไหมผมกดทีละ10แล้วกันกันเหนียวอ่ะผมกลัวว่าสมมติว่ากดไป 2,000 แล้วมันได้อันนี้อันเดียวมันจะไม่สะสมไปรอบหน้าไงทีละ10แล้วกันกันเหนียวครับไป กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนไม่อยากพลาดพลาดแล้วเดี๋ยวโดน น้องๆดุ เดี๋ยวโดนน้องๆในคอมเมนต์ดุอุ้ยได้ฮีโร่บวก5ด้วยแต่ฮีโร่บวก5มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกไป โอเค3ทียังไม่ได้ทีที่4ก็ยังไม่ได้กูเริ่มคิดแล้วว่ากูน่าจะกดทีเดียว10ครั้งไปเลย ทีที่5ก็ยังไม่ได้ครับ ทีที่6ก็ยังไม่มา ทีที่7ก็ยังไม่เห็น โอเคได้แล้วทีที่8ใช่ไหม ใช่แหละอันนี้ น่าใช่พึ่มโอเคแล้วก็ต้องมาเลือกใหม่จริงๆด้วยโอเคงั้นคัดออก2อันเดิมครับไป โอเค อีกได้อีก10ครั้งได้อีก12ครั้งไป10ครั้งไปไม่ใช่10ครั้ง100ครั้งไป108โอ้โหอันนี้แม่งได้แค่2อันเองว่ะ โอเคเหลืออีก2ครั้งกดไป โอเค โอเคหมด 6,000 บาทครับประมาณนี้รับของรางวัลผู้จัดการก่อน โอเคเดี๋ยวที่เหลือมาต่อแน่นอนครับเดี๋ยวยังไงมาต่อแน่นอนแบ่ง2 part เหมือนเดิมครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลภาพรวมกันครับผมไป โอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปทำการเปิด เฉพาะเงินมานะก็ ตอนแรกมี575ก็ได้ประมาณ 25,000M ครับเรา 25,000M จริงๆ 24,000 ไปปลาย248ก็ตีไป25นั่นแหละได้มา 25,000M ครับผมสำหรับ 6,000 บาทแรกนะแล้วก็ได้แพ็คนู่นนั่นไฮไลท์ก็จะมีพวกบวก8นะมีบวก8 4ซองเนี่ยมีบวก8 4ซองครับผมแล้วก็มี draft 20 NG บวก5มีไอคอน108โอเคมีลุ้นไอคอนด้วย106อันนี้บวก5โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเอานี้ไปด้วยเลยแล้วกันเผื่อฟุกไปทีละ10เลยครับไปบวก1ถึงบวก5ทีละ10ไปลุยเลย O B O E สวิตเซอร์แลนด์ข้ามเลยเอมโบโลไป เอ้ยแจ็คพอตหน่อยแจ็คพอตหน่อย กัปตันมากัปตันพอได้ลุ้นครับ อิตาลีเหรอใครอ่ะ เนสต้าเหรอ 3,200M นี่ถือว่าคุ้มแล้วนะสำหรับซองนี้ครับ <laughs> ไปแจ็คพอตกว่านี้ กัปตันมากัปตันหวังได้ครับ อังกฤษเบอร์เท่าไหร่เบอร์3เบอร์5บ๊อบบี้มัวโอเคไป มาหน่อยลั่นๆกัปตันอีกแล้ว มาโครอยส์แน่ๆเลยเห็นรอยสักผ้าพันข้อมือสีเหลือง มาโครีอัสโอ้โหบวก2ไอ้เหี้ยเสียตาชีวิตมาก <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้103ขึ้นไปลุ้นฮีโร่ฮีโร่มีแค่จีโนล่าปะที่แพง ตัวอื่นแพงไหมครับ DR โอ้ย DR 800M เลยเหรอ มีแค่จีโนล่าปะวะที่แพงตัวอื่น เฮ้ยคริสเตียโนโรนัลโดครับแต่ว่ากา CL ตกรอบไปนานแล้ว โอเคลิเบอรี่ครับไม่ได้ครับการ์ดฮีโร่ครับถัดมาที่อันนี้แล้วกันฮีโร่อโง่ๆไป ฮีโร่อน่าจะมีแค่ชิโนล่าเลยบางที่แพงตัวอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเบอร์10ฝ่าโอ้โหเคฮิวครับโอ้โห 29M ชีวิตการ์ดฮีโร่ 29M ครับ มาครับอันนี้ครับ99บวก5ครับไป99บวก5เปิดไปเลยครับถ้า99บวก5วิ่งมา BTB บราซิลมาคินอสครับเท่าไหร่อ่ะโอ้โห 1,000M ทำไมมันดูจืดๆจังเลย ทำไมมันจืดจังวะ อันนี้ดาบ20อันเมื่อกี้ดาบ50อันนี้แล้วก่อนแล้วกันครับ อันนี้106ไอคอนกับฮีโร่ไป วิ่งมาไอคอนวะ เฮ้ย เดนมาร์กเราดูบครับผมเราดูบที่ไม่ใช่แกดูบหรือเขาดูบ <laughs> มุกอย่างได้อันนี้ครับ103ไป บวก1บวก5บวก3ถึงบวก5โอ้โห EBS เด้อ เมซุตโอซิลโอเคโอ้โห แป๊บๆจะหมดเลยยังไม่ได้อะไรเลยครับผมโอเค มาเอาหน่อยดิอันนี้ NGO อันนี้บวกอันนี้104บวก5เหรอ ผมว่าฮีโร่ก่อนดีกว่าว่ามันหวังยากครับทีละชิ้นแล้วกันไป ฮีโร่อบวก5ไป ทีละชิ้นแล้วกันอันนี้ วิ่งมา เบอร์โอ้โหเอาจะแบเอาจะเบอร์เอาจะเบียร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ โอ้ 100M โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหนายประตูใครอะ เม็กซิโกโอ้โหโอแกโปสคัมโปสโอ้โห สภาพสภาพสภาพ โอเคครับมาอันนี้แล้วกัน104คละ5ปีบวก5ไป6ปีบวก5ไป โอ้โหอาแจกข้ามเลยมาซาลาอุย 2,000M นะเนี่ย ที่ 2,000M นะครับอะไรตีบวกครับ มากัปตัน เบอร์14อังกฤษเฮนเดอร์สันครับเท่าไหร่เฮนเดอร์สัน 2,000M 5,000M เหรอพอได้อยู่พอได้อยู่ โอเค มาเหลือแต่เน้นๆแล้วนะหลังจากนี้ครับ108 20บวก5ดาว50บวก5เอาดาว50บวก5ก่อนแล้วก็เดี๋ยว NG 20บวก5ครับเหลือแต่เน้นๆแล้วนะจ๊ะ เอาประตูโมเรโน่มาไงวะเนี่ย เอาออกดีวะ ไม่ค่อยเก่งเวจิโน่เงี้ยเอามาไงวะเนี่ย อัลเมอร์คามาวิงก้า คัดออก คัดออกไอ้พวกทิ้งน้อยๆคัดออก อาจจะมีราคาแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะขายไม่ได้ครับผม ใส่ พี่เจมมา โซเดวี่ ยัดไป ยัดไป เรตติ้งเยอะๆมา โอเคมาครับผมมาดาบ50หวังยากอยู่หวังยากอยู่แต่ก็หวังนะเวอร์กี้วันไดตรงไม้โทจัดไป เวอร์กี้วันไดจบเลยครับลิเวอร์พูล โอ้โหอาแจกอีกแล้วมาซาลอุย โอ้ยหวยเอ้ย อันนี้ครับดาบ20 NG บวก5ครับผม NG บวก5เหรอ ทำไมแลมตี้มันแพงจังวะ มันแพงเหรอมัน 1,300M เลยราคามันบั๊กไหมเนี่ย แปลกๆว่ะ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆว่ะ ราคามันบั๊กไหมวะ10 NG บวก5โอ้ ทำไมมันแพงขนาดนี้อ่ะ เอ๊ะ ช่างแม่งอะกูเปิดไปเลยแล้วกันไป รำคาญล่ำลีล่ำไร วิ่งมา ใครอะ ใครอะไม่รู้ใครก็ไม่รู้ใครอะใครอะใครอะ ใครอะไอ้เหี้ยผมน่าจะคัดว่ะใครอะ ใครอะใครอะ ใครอะไอ้เหี้ย NG โอ้โหแล้วแม่งมีแต่ NG โอ้โห เมื่อกี้ใครอะ ผมไม่รู้จักเลยครับเมื่อกี้โอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยเลยแล้วกันครับ เอา9597ใช่ไหมอันนี้การันตีบวก8การันตีบวก8เอาที่มันลุ้นบวก6กับบวก8ก่อน ลุ้นบวก6กับบวก8ขอปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่21 NG E 21เนี่ยไม่เอาครับขอ MC EPS แล้วกันไปครับผมกดตรงคำว่าชิ้นไป มาหน่อยนังหนูMC ขอบวก8นะมึงถ้า MC อ่ะ โหเบนาโดขอบวก8นะครับเฮ้ยเบนาโดบวก8เฮ้ย 20,000 M มิงเหรอทำไมถูกจังวะ เฮ้ย นี่มันเบนาโดซิลบานะครับผม โอเคถือว่าบวก8ก็โอเคไม่บวก6ก็บุญชีวิตแล้วครับ ไปอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง โอเคอันนี้97นะ ไป ดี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  MC อีกแล้วอ่ะ สเปนเหรอโหใครไม่รู้อ่ะ บวก8ฮวนแบนาร์ดแต่ก็โอเคครับ ผมถือว่าผมโอเคนะได้บวก8 2ตัว เราผมมองว่าผมไม่แย่โอเคอยู่ <laughs> บวก6ถึงบวก8แล้วได้บวก8 2ตัวที่ถือว่าดวงอยู่เหมือนกัน โอเคมาต่อกันที่โอเคเราเหลือ4ใบสุดท้ายแล้วครับผมนะเดี๋ยวมีไอคอน2ใบแล้วก็การตีบวก8 2ใบนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไอคอนก่อนเลยแล้วกันครับผมยังไงถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมทิ้งท้ายด้วย4แพ็คนี้นะครับผมแล้วก็มีบวก8ด้วยนะเดี๋ยวมาต่อกันให้ครบนะครับผมนะโอเคกดตรงสระอีใบแรกจัดไป108ไอคอนนี่ไม่ได้ตัวดีๆมานานมากแล้วครับ จำไม่ได้เลยได้ตัวดีๆล่าสุดเมื่อไหร่ครับ อังกฤษเนี่ยแกรี่ลีนิเกอร์ครับผม โอเค 1,400M ขอบคุณมาก <laughs> กดตรงดอเด็กจัดไป ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆวิ่งมาไอสัตว์ลีนิเกอร์ <laughs> เอาไม่ใช่เว้ยไอเดลเปโร่เหรอเดลเปโร่109ครับผม นั่นแหละ เปิดไอคอนมันก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอเคทีนี้เหลืออยู่2อันขอเน้นๆหน่อยแล้วกันเน้นๆหน่อยว่ะอันนี้แพ็คดีอยู่นะ20 NG 21 NG บวก8กับอันนี้92บวก8 21 20 19ครับผม9 20 21โอ้โหถ้าได้19มานี่กูทำ92บวก8ลุ้นยากเหมือนกันแต่มาหน่อยแล้วกันครับกดตรงชอช้างครับผม จัดไป โอ้โห19ไอ <laughs> เศษสี่อุ้ยเอ็นดอมเบลเล่เหรอโอ้อันนี้ไม่แย่อันนี้ไม่แย่เอ็นดอม แต่มันไปสัก19เลยใช่ไหม19 NG แต่ก็โอเคนะก็โอเคนะแม่งแพงที่สุดแล้วครับตั้งแต่ผมเปิดมาวันเนี้ยโอเคสุดท้ายอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้เลยนะครับผมทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้เลย มีแค่ปี21กับปี20ขอปี21แล้วกันครับ กดตรงไม้โท มาแล้วซองนี้แหละมาแน่ครับ โอ้โห20ไอ้ห่าเอ้ย อังกฤษว่ะเอ้ย21ดิ CB ว่ะเอ้ย เบนก็อดฟรีป่ะ เบนก็อดฟรีครับเบนก็อดฟรี ถือว่าได้ไหม เบนก็อดฟรีครับเบนก็อดฟรี น่าจะได้นะผมว่า น่ามีคนใช้อยู่นะตัวอังกฤษครับเดี๋ยวไปดูภาพรวมกันครับเราได้เงินมา 25,000 ใช่ไหมรวมกันนี้อีก 26,000 3 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 100,000 101,000 102,000ประมาณ 120,000ราวๆ 120,000 M หลังๆผมเปิดกิจกรรมจะอยู่ประมาณเนี้ยแสนต้นๆตลอดครับ <laughs> ประมาณ 120,000 M คร่าวๆคร่าวๆไม่ได้หักภาษีแล้วก็ยังไม่ได้นับแบบพวกการ์ดที่ยังไม่ได้เปิดนู่นนี่นั่นนั่นลุงนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้เอ็นดอมมีขายเหรอ รถเฟดิ มีคนตั้งรับอยู่นะเบเดโดล่ะว้าวเบเดโดมีคนตั้งรับ2คนครับ โอเคน่าจะขายได้หมดผมว่าตัวที่เปิดมาน่าจะขายได้หมดไม่น่าติดราคาบั๊กพวกตัวพวกนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคบางทีผมเปิดกิจได้ตัวราคามูลค่าสูงก็จริงอย่างไอมาเลส CL รอบก่อนอ่ะ 40,000M ตอนนี้ยังตั้งขายมาเดือนนึงยังขายไม่ออกเลยครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะยังไงถ้าใครชอบกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม